คุณเบื่อไหมครับ กับการแลกเวลาชีวิตทั้งหมดไปกับเงินเดือน คุณฝันถึงวันที่เงินเข้ากระเป๋า แม้คุณจะกำลังนอนหลับอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่า Passive Income ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลลัพธ์ของงานหนักที่ฉลาดครับ การเปลี่ยนสถานะจากคนทำงานที่แลกเวลา Active Income ไปสู่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่ทำเงิน Passive Income เริ่มต้นได้จาก ห้า อาชีพที่เรากำลังจะพูดถึงครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า Passive Income คือการอยู่เฉยๆ แล้วเงินจะเข้ากระเป๋า แต่ในความเป็นจริง ทุกช่องทาง Passive Income ล้วนต้องมีการทำงานหนักในตอนเริ่มต้นครับ อาชีพที่เราจะพูดถึงวันนี้ คืออาชีพที่สร้างสินทรัพย์ คืออาชีพที่คุณลงแรงไปครั้งเดียว แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ตลอดไป วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า อาชีพที่ทำแล้วได้ Passive Income ที่ทรงพลังที่สุดในยุคดิจิทัล เพื่อให้คุณรู้ว่าควรจะเริ่มลงแรงสร้างสินทรัพย์ทางการเงินใดตั้งแต่วันนี้ครับ อาชีพที่ หนึ่ง พลังของคอนเทนต์ หนึ่ง Content Creator YouTuber Blogger Podcaster และผู้สร้างทรัพย์สินทางปัญญา นี่คืออาชีพที่เปลี่ยนความคิดและความรู้ของคุณ ให้เป็นโรงงานผลิตเงินครับ ความจริงที่โหดร้ายและทรัพย์สินที่สร้างขึ้น งาน Active คือการวางแผน ถ่ายทำ ตัดต่อ และโปรโมทคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ งาน Passive คือรายได้ที่มาจาก Ad Revenue Google AdSense Affiliate Marketing และ Sponsorship ที่ยังคงทำงานให้คุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ผลิตคลิปใหม่เป็นเวลาหลายเดือน ยิ่งคอนเทนต์ของคุณมีอายุการใช้งานนาน Evergreen เท่าไหร่ ทรัพย์สินนี้ก็จะยิ่งทำเงินให้คุณมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้เน้นการสร้างคอนเทนต์ในตลาดเฉพาะทาง Niche ที่คุณเชี่ยวชาญ และเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ให้คอนเทนต์กลายเป็นพนักงานขายที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณครับ อาชีพที่ สอง ระบบอัตโนมัติ สอง Software Developer และนักสร้างระบบอัตโนมัติ SaaS หรือแอป นี่คืออาชีพที่ใช้ทักษะการเขียนโค้ดเพื่อสร้างระบบเก็บเงินอัตโนมัติครับ ความจริงที่โหดร้ายและทรัพย์สินที่สร้างขึ้น งาน Active คือการพัฒนาแอปพลิเคชัน Plugin หรือเว็บไซต์ SaaS Software as a Service ที่แก้ปัญหาให้คนอื่น งาน Passive คือรายได้ที่มาจาก Subscription Fee รายเดือน หรือรายปี เมื่อระบบทำงานได้เสถียรแล้ว เงินจะไหลเข้ามา โดยมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ การขายซอฟต์แวร์ คือการขายผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำซ้ำได้ แบบไม่มีต้นทุนวัตถุดิบครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้เริ่มต้นจากปัญหาเล็กๆ ที่คุณเจอในชีวิตประจำวัน และพัฒนาเครื่องมือมาแก้ปัญหาให้ได้ก่อน ความสามารถในการแก้ปัญหาคือที่มาของ Passive Income ที่ยั่งยืนที่สุดครับ อาชีพที่ สาม การขยายความรู้ สาม Online Course Creator และนักเขียน อีบุ๊ก ความรู้ของคุณคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาล และอาชีพนี้จะเปลี่ยนมันเป็นเงินได้แบบไร้ขีดจำกัดครับ ความจริงที่โหดร้ายและทรัพย์สินที่สร้างขึ้น งาน Active คือการออกแบบโครงสร้างหลักสูตร การบันทึกวิดีโอ และการสร้างเอกสารประกอบ งาน Passive คือรายได้จากการขายคอร์สออนไลน์ หรืออีบุ๊กที่คุณสามารถขายซ้ำให้กับคนนับพัน นับหมื่นคนได้ โดยแทบไม่มีต้นทุนเพิ่มเติม ความน่าทึ่งคือคุณสามารถสร้างผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเพียงครั้งเดียว แต่รายได้สามารถเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด เลือกสอนในทักษะที่เป็นที่ต้องการในตลาด High Demand Skills และสร้างระบบการตลาดที่สามารถส่งคอร์สของคุณให้ถึงกลุ่มเป้าหมายโดยอัตโนมัติ ให้ความรู้ของคุณทำงานแทนคุณครับ อาชีพที่ สี่ สินทรัพย์ที่มั่นคง สี่ Real Estate Investor ที่เน้น Cash Flow ในขณะที่คนอื่นมองอสังหาเป็นที่อยู่อาศัย อาชีพนี้มองอสังหาเป็นเครื่องผลิตกระแสเงินสดครับ ความจริงที่โหดร้ายและทรัพย์สินที่สร้างขึ้น งาน Active คือการค้นหาอสังหาที่มีศักยภาพ การเจรจาต่อรอง การปรับปรุง และการสร้างระบบจัดการผู้เช่า งาน Passive คือ rental income ค่าเช่าที่หักลบค่าใช้จ่าย แล้วยังเหลือเป็นกำไร ความท้าทายคือการสร้างระบบที่ทำให้คุณไม่ต้องเข้ามาจัดการปัญหาผู้เช่าด้วยตัวเอง เช่น การจ้าง property manager สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้เน้นการลงทุนในอสังหาที่ราคาถูกกว่าตลาด และมีอัตราผลตอบแทนค่าเช่าสูง เป้าหมายคือการให้ค่าเช่า cover ค่าผ่อนและค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อให้ได้กระแสเงินสดกลับมาแบบ Passive Income ที่มั่นคงครับ อาชีพที่ ห้า ระบบการขาย ห้า E-commerce slash dropshipping System Builder อาชีพนี้ไม่ใช่การขายของ แต่คือการสร้างระบบร้านค้าอัตโนมัติที่ทำงานแทนคุณครับ ความจริงที่โหดร้ายและทรัพย์สินที่สร้างขึ้น งาน Active คือการค้นหาสินค้าที่ทำกำไร การสร้างเว็บไซต์ร้านค้า การตั้งค่าระบบหลังบ้าน และการทำโฆษณาในตอนเริ่มต้น งาน Passive คือการขายที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ผ่านระบบ Dropshipping ไม่ต้องสต็อกสินค้า หรือระบบ Fulfillment เมื่อระบบโฆษณาและการจัดการคำสั่งซื้อถูกตั้งค่าไว้อย่างดี คุณจะกลายเป็นเจ้าของระบบที่ทำเงินได้ แม้ในขณะที่คุณกำลังทำกิจกรรมอื่น สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ใช้การทำโฆษณาที่ชาญฉลาด เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และเน้นระบบการจัดการที่ทำให้คุณไม่ต้องเข้ามาแกะกล่องหรือจัดส่งสินค้าด้วยตัวเอง ให้ระบบออนไลน์ทำงานแทนแรงงานคนของคุณครับ Passive Income คือความฝันที่เป็นจริงได้ แต่ต้องเริ่มต้นจากการทำงาน Active เพื่อสร้างสินทรัพย์เหล่านี้ขึ้นมาให้ได้ครับ เมื่อสินทรัพย์ก่อร่างสร้างตัวแล้ว มันจะทำงานหนักแทนคุณตลอดไป เมื่อคุณเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นเงิน เมื่อคุณใช้โค้ดสร้างระบบเก็บเงิน และเมื่อคุณสร้างกระแสเงินสดจากอสังหา คุณก็จะได้สัมผัสกับอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงแล้วครับ ขอให้คุณเลือกหนึ่งใน ห้า อาชีพนี้ที่ตรงกับความถนัดของคุณ และเริ่มลงแรงสร้างสินทรัพย์ Passive Income ของคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า อาชีพที่ทำแล้วได้ Passive Income สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. Content Creator และผู้สร้างทรัพย์สินทางปัญญา สอง. Software Developer และนักสร้างระบบอัตโนมัติ สาม. Online Course Creator และนักเขียน e-book สี่. Real Estate Investor ที่เน้น Cash Flow ห้า. E-commerce slash Dropshipping System Builder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ